ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาไปหาน้าจอยนะคะ แม่น้าจอยเพิ่นไปนอนอยู่วัดนะคะ งวด ห้าสามนะคะ เพิ่นนั่งสมาธิเห็นเลขสามห้านะคะ เลขออกห้าสามนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นนั่งสมาธิเห็นเลข ห้าเจ็ดเลขออกหกเจ็ดนะคะ งวดนี้เพิ่นนั่งสมาธิเห็นเลขสามโตนะคะ เห็นเลขสามโต ตรงกันกับความฝันของน้าจอยนะคะ จะเป็นตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ เอ้ยมาหน้าน้าจอยนะคะ น้าจอยเพิ่นกำลังมาซ้ำเพิ่นบ่ทันมาเบิ่งหน่อไม้ของพี่น้อง บ่ได้สีดฮอร์โมนบ่ได้สีดอีหยังมันคือขึ้นดีแท้ นะคะ ซี่นอหานออยู่ใกล้ๆกันนะคะ แถวบ้านนนทิยาฝนตกแทบทุกมื้อนะคะหน่อไม้มันก็เลยขึ้นดี นะคะ ลูกมันกำลังขึ้นเต็ม สุดยอดสุดยอด
อ๋อ
อ่าน้าจอยสวัสดีค่ะ
น้าจอยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ครับสวัสดีครับ
อัน ที่มามือนี้มีจุดประสงค์อยู่สองอย่างมาตามความฝันน้าจอยกับ เอฟ ซี เพิ่นอยากให้ตาม อันคุณยายรักแม่น้าจอยที่ว่า เพิ่นนั่งสมาธิเลขเพิ่นน่ะหางเดียวงวดนั่นเพิ่นนั่งสมาธิเพิ่นได้สามหาเลขเลขออกหาสาม
ค่ะ
แล้วงวด ผ่านมานี่เพิ่นก็นั่งสมาธิได้เลขหาเจ็ดเลขก็เลขออกหกเจ็ด
แม่นแล้วค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นของใจเพิ่นก็เลยอยากให้นนทิยามาตามให้นะคะเหตุและผลที่มาเนี่ยค่ะ งวดนี้คุณยายรักไปนอนวัดอีกบอ
เราบ่ทันได้เข้ามาจักเที่ยตั้งแต่เข้าพรรษา
นอนอยู่วัดตลอด
แม่น
บ่มานอนเฮียนเลยแม่
บ่
บ่ได้นอนที่ไหนแล้วบัดนี้
อืม
ก็ลูกเล่านี่เด้จอยนี่เด้
เพิ่น เพิ่นเพิ่นมานอนนำข่อยแหม
โอ้ติ
เพิ่นติปาเฮียนไว้ให้นอนให้เลยติ
แม่น
เพิ่นติไปนอนอยู่วัดเลย
สิเว้าตรงๆนะคะคุณยายรักนี่เป็นป้าของน้าจอยแล้วแม่น้าจอยน่ะเสียแล้ว เอ่อน้าจอยก็เลยเอาคุณยายรักนี่มาเป็นแม่เจ้าของนะคะก็เลยฮักคือแม่แท้ๆจริงๆล่ะมีศักดิ์เป็นป้านะคะ คุณยายรักบ่มีลูกบ่มีผัวเป็นคนโสดจนอายุห้าสิบกว่าแล้วเพิ่นก็เลยเอามาเป็นแม่ก็เลยได้เอิ้นแม่ทุกวันนี้นะคะแม่น้าจอยจริงๆเพิ่นเสียแล้วนะคะ
อืม
คุณยายรักจะเป็นคนนอนวัดแล้วก็นั่งสมาธิ ตลอดนะคะ
กะกะกะซ้ำแม่น่ะนะวลีอั่นเราเราเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆพุ่นน่ะ
อืม
อืมแล้วเลี้ยงเลี้ยงเจ้าตาหน่อย
ก็ซ้ำแม่แหละเนาะอืม
ก็แม่น่ะนะ
อืม
เออดีแล้ว
อันตอนตะกี้เนาะจังมีนำกันสี่คนเนาะจังอยู่แต่หลานไปโรงเรียน
อืมอืมเห็นอยู่เห็นอยู่ เราเลี้ยงหลานตาหน่อย
มันมันสิมีครูใหญ่แม่นบ่ซ้ำกัน
อืม
บัดนี้ครูน้อยก็ซ้ำกันอีกมันสิเป็นสี่พระองค์แม่นบ่
อืม
อืมยายรักเราบ่มีลูกมีผัวเราเลี้ยง
เอาเอาอยู่รถไปโรงเรียนพร้อมกัน
เราเลี้ยงหลานจนใหญ่
เออยายนี่ล่ะเป็นผู้เลี้ยง
บัดนี้ครู่เทพก็เป็นครูสอนนั่นบ่แล้ว
แม่ค่ะ
สอนอนุบาลเด็ก
แม่ค่ะ
เพิ่นไปนั่งสมาธิอยู่วัดเพิ่นเห็นบ่งวดนี่
งวดนี้เพิ่นได้ ห้าหกสอง
เพิ่นเห็นเลขสามตัวเลยติ
แม่นค่ะ
อืม
คนขิ้งดูพี่
อืม
ห้าหก
น้อง
ห้าหกสอง
สองเนาะ
ห้า หก สอง เพิ่นเว้าให้ฟังบ่เลขมาจังไดเลขร้อยหรือเลขจังได
เราเราเราว่าเราอ่อนเรานั่งสมาธิฮอดตีหนึ่งแล้วนอนบ่หลับ
อื
อืม
ม
เลยว่าคือคือคือมีคนมาอัน มากวนเรานี่ล่ะ แม่เราเล่นนั่งสมาธิบัดนี้เราเลยเราเลยอั่นเห็นเลข อันห้าหกสองนี่แหละเราว่างวดว่าหันเราก็นั่งสมาธิจังซี่แล้วก็เห็นห้าเจ็ด
อืมที่เราเห็นหาเจ็ดเนาะเลขออกหกเจ็ด
อืม
แม่น
อันเห็นนี่ตอนเห็นนี่เห็นร้อยมาที่เห็นติดว่าอะไรบางนี่
เห็น
ได้สอบเพิ่นบ่
บ่เห็นเราเราว่าเราเห็นในสมาธิ
โอ้ยในสมาธิ
เพิ่นเพิ่นเป็นเพิ่นสินุ่งขาวห่มขาวได้ย่ามเพิ่น
อืม เลขอัน
เราเราบวชซี่ตัวเดียวนี้
เออ
อืมเป็นแม่ชี
เขาเจ้าสิว่าเลขนั่งเอาเลขนิมิตนะ
อืม
เลขนิมิต
แม่นค่ะ
เลขนิมิตเพิ่นสิว่าเลขนิมิต
อืมเอา
เลขนั่งเอาเลขนิมิตส่วนมากที่ คนที่ปฏิบัติได้เนาะ
อืม
คนที่ปฏิบัติได้เพิ่นก็สิได้ตัวเลข
แม่นค่ะ
อืมเลขนั่งเอาเลขอันนี้ได้เพิ่นได้ห้าหกสอง
ค่ะ
เราหน้าจอยฝันบ่ค่ะถามหน้าจอยได้อบัดนี้
ฝันอยู่ค่ะ
เจ้าฝันว่าจังไดเว้านำเนี่ย
อันฝันว่ามีมีมีสร้างมาเฮียน
จ้า
อืม
วันนี้อีกหลายมือต่อมามื้อนี้แหละอันสร้างเลยมาบ้านมาเฮียนอีหลี
เออ
อืมคือฝันเป็นจริงแท้
สร้างสองตัวมาเศร้านี่
แม่น
อืม
สร้างคู่หนึ่งงามงามยังวะ
อืม
อ๋ออันในฝันมันมาจักตัว
มันมาตัวเดียวแต่ว่าแต่ว่าอันอันมือนี้มันมาเป็นคู่
มาเป็นครู
อืม
แม่น
เจ้าฝันเห็นสร้างสร้างมาเฮี้ยนเจ้าตีจังไดบัดนี้หน้าจอย
อัน เห็นฝันเห็นสร้างที่เต้ข่อยซื้อเลข สิบข่อยซื้อเลขหนึ่งเก้าคันแม่นเลขบ้านข่อยก็สองหกนั่นแหล้วพอมันมาเฮียน
อืม อืมเจ้าตีสองอย่าง
แม่น
คือมาเฮี้ยนมาบ้านเจ้าเจ้าเลยตีบ้านเลขที่สองหกแต่ว่าคันฝันเห็นสร้างนี่จะว่าเลขมันมักออกสิบเก้า
แม่น แม่น
ก็เลยสิตีสิบเก้า
อืม
แม่น
โอ้ตีสองอย่าง
สิบเก้ากับสองหกเนาะ
คือตรงกันก็เลขคุณยายหลักนะ
แม่นค่ะแม่นงวดนี้ตรงกันเลยติเติบอีก
อันงวดสามหาก็ตรงกันแมันว่าน่ะที่มันออกหาสาม
แม่นงวดสามหาก็ตรงกัน
บ้านเลขที่เจ้าสองหกเนาะ
ค่ะ
ฝันเห็นสร้างมาเฮี้ยนโตหนึ่ง
ค่ะ บัดนี้ตื่นขึ้นมา อันมื้อนี้ล่ะยามมื้อแลงสร้างมาสองตัวซ้ำ
อืม
เสียสละอันอ้อยในเฮียนเจ้าของตัดไปให้สร้างกินสองตัว
อ้อยอ้อยซ้ำไว้เห็นบ่น่ะ
แม่นค่ะ
อืมบ่แม่นเจ้าสิมีโชคติซั่น
ซื้ออันซื้อพันอ้อยมาซ้ำไว้แหม
อื
<laughs> อยู่ในเฮียน
มเจ้าเลยตัดอ้อยให้สร้างกินซะ
แม่น
อืมสร้างตัวใหญ่ซ้ำใด
สร้างสร้างเท้าพวกงามๆนี่แหละ
อืมในในฝันมันตัวใหญ่บ่ในฝัน
ในฝันตัวใหญ่แต่ว่ามามาฮอดนี่มันเป็นสร้างตัวพ่อตัวงาม
อ
อืม
ๆสืองตัว
ม ในฝันมาตัวเดียวตัวใหญ่ๆบัดความเป็นจริงตื่นเช้ามามีสร้างน้อยมามาสร้างพ่อเป็นหนุ่มนี่มาสองตัวมาบ้านบ้านเลขที่เป็นสองหกเพิ่นก็เลยตัดอ้อยให้สร้างกินเพิ่นว่า
แม่น แม่นค่ะ
ยอมยอมเสียสละอ้อยเจ้าของเลย
ถ้าถ้า
แม่นยอมเสียสละ
ฝันเห็นตัวหนึ่งเพิ่นเลยตีหนึ่งเก้า
อืม
แต่ว่าบ้านเลขเลขบ้านเพิ่นเป็นสองหกนะคะนะคะ แต่ว่าคุณยายหลักนั่งสมาธิเป็นเลขสามตัวหางเดียวคือห้าหกสองงวดที่ผ่านมาได้หาเจ็ดเลขออกหกเจ็ดงวดนี้เป็นหาหกสองนะคะ เป็นแนวทางหาสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ยายรักเพิ่นก็บ่เว้าอีหยังอีกตินะจอย
บ่เพิ่นเพิ่นบ่เว้าเลยเพิ่นมาเมื่อนั้นเพิ่นก็มาบอกเลยว่าซื้อเลขหาเก็ดเด้อว่าซั่นแล้วก็
อืม
อืม
มาหาหลานมากวยหลานมื้อนี้ก็มากวยหลาน แต่ว่ายากบ่ได้ถามกัน
เลยเลยนำไปถามใหม่แม่นบ่บังคะ
เลยแนะนำไปถามใหม่หยังวะ
อืม
อืม
ปกติเราสิมานี่สิเก็บสิเก็บบักนาวให้เราสิเอาอันหน่อไม้ให้เราไปไปวัด
อื ม
แต่ว่ากับแปลกดีเลขน้าจอยกับเลขกัน ยายลักษณ์นี่ตรงกันที่สองหกหกสอง
งวดนั่นนนทิยาบ่ได้มาตามยายหลักนางสมาธิได้สามหาน้าจอยกับฝันได้สามหาเลขออกหาสาม
อืม เลขออกหาสามแม่นบ่
งวดที่นนทิยาบ่มาตาม เอฟ ซี ได้คอมเมนต์ว่าอยู่เวลาไม่ไปตามแล้วออกจังน่ะนะ
อื
ก็เลยว่า
ม
ซุมื้อนี้มันถือบ่ถือก็ต้องตามทุกงวดเพราะว่าเฮาบ่รู้ว่างวดใดจะเข้างวดใดจะหลุด
แต่แม่นบ่บ่บ่รู้เนาะ
บ่มีผู้ใดรู้ได้ว่าเลขสิเข้าอันงวดใด
อืม
เลขเลขยายลักษณ์นี่งามอีหลีเด้
พี่น้องก็ตามตลอดเด้อครับ
อืม
เด้ออย่าว่าเลขไม่เข้าเลิกตามอย่าว่าเด้อนะครับเพราะว่าเขาก็บ่ฮู้ว่ามันสิเข้างวด
เพราะว่าเฮาบ่รู้เนาะ
เอาไปของวัดไหนเนาะ
ใดเนาะ แต่ว่าเขานี่เข้าแน่ๆจักสิเป็นงวดใดนะครับ อาจสิเว้นงวดหนึ่งสองงวดก็ได้ หรือว่าสิเข้าต่องวดจังซี่ก็ได้เด้อครับ เด้อ
แต่ว่างวดงวดนี้
เพราะว่ามันเกี่ยวกับโชคลาภ
งวดนี้อยากมั่นใจอยู่เลขตรงกัน <laughs> คืองวดว่างั้น
อัน
หกสองสองหก
เจ้าเจ้ามั่นใจตัวใดเอ้า
มันจะได้บัดเนี้ย
ความคิดเจ้าเจ้ามั่นใจตัวใด ตัวมันตรงกันนี่บ่
ตัวมันตรงกันนี่
อืมน้าจอยมั่นใจสองหกเด้อพี่น้อง
สองหกเนาะ
อืม งวดมาหันได้เลขมาเจ็ดงวดนี้ได้เลขมาสองแล้วยาย อันได้เลขตัวใดข่อยได้เลขมาสองว้ายตรงกันกับกูเลยวะนะ
อ
อืมเพิ่นว่า
ื ม
อืม
อันงวดตรงกันน่ะสามหาเนาะมันก็ออกหาสามบน
แมน ได้เลขตรงกันกับกูเลยวะนะแล้ววะ
อ่า
อืม
อื
อืม
ม
อัน
แสดงว่าเพิ่นสิมักเลขตัวนี้ดิเนี่ยอืม
แมน
สามตัวเนาะ
อืม
เพิ่นนั่งสมาธิอ้าสรุปคลิปเด้อค่ะ
อ่า สรุป
สรุปเนาะ
คำมืดแล้ว
นะครับ ให้นนทิยาสรุปเลยครับ
สรุปเอาเสียงแห้งๆเลย
ในคลิปนี้จะเป็นคลิปเลขของหน้าจอยกับของคุณยายลักษณ์นะคะ คุณยายลักษณ์เพิ่นนั่งสมาธิงวดที่ผ่านมาเห็นหกห้าเจ็ดเลขออกหกเจ็ดงวดนี้เห็นสามโตเลยคือห้าหกสองนะคะแต่ว่าหน้าจอยเพิ่นฝันเห็นสร้างมาบ้านเพิ่นโตหนึ่งเพิ่นเลยตีหนึ่งเก้าตื่นเช้ามาสร้างมาอีหลีนะคะ มาบ้านเพิ่นเป็นบ้านเลขที่สองหกนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เลขตรงกันคือสองหกหกสองนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหน้าจอยเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจเลขสองหกเพราะว่าเพิ่นว่ามันตรงกันกับของยายลักษณ์งวดนั่นเลขเพิ่นก็ตรงกันกับยายลักษณ์สามหาเลขออกหาสามนะคะ ขอบคุณน้าจอยหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ให้
มาผมหลายๆเด้อใช่เอ้ย
เอฟ ซี โชคดีกันน้าจอยนะคะ
อืม
สุกโศกบันหมานเด้อพี่น้องเด้อ
ประสบกันมาประสบกันมา
ดำดำรวยๆครับ
เฮงเฮงปังปังๆนะคะ